สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นายต๊ะChannelพาแซวหากินครับมื้อนี้ มา ซอยจุครับซอยจุพี่น้องซอยจุ ตามคำเรียกร้อง FC ขอมาหลายคนครับย่ำเลยคือบทเฮ็ดคลิปซอยจุลงแหน่ซั่น มาครับมื้อนี้ได้แล้วครับคลิปซอยจุซอยจุ ตับครับ ตับสดๆครับ ตับสดๆครับสบายนางบ่ ครับคู่แท้หน้าได้มาหน่อยนึงครับแต่ว่าโอ้สุดยอดคาอีหลี ผักกับผมก็ มีบักแตงหอมบัว แล้วก็ อย่างไรชะพูบ่ไปเลือดครับ กระเทียม บักพริกสดครับ แจ่วพี่น้องแจ่ว คนๆเลยครับเห็นบ่เนาะโอ้ยบังฮอดมา เห็นรถ อุ่นไล่แตกครับครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง หนึ่งไม่ไหมครับฮ้อนๆเลย มาพี่น้องมากินกันนะครับ มื้อนี้ก็กินผู้เดียวก็แล้วครับ โอ้น้ำลายแตกแล้วครับน้ำลายแตกแล้ว จังไรล่ะ ขาเสื้อครับขาเสื้อยังหน่อย ขาเสื้อยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จังน้อยเด้อครับ โอ้ คักๆพี่น้อง ประเดิมเลยครับ ตับพี่น้องตับหวาน มาเด้อครับมาเด้อ ผู้ใดกำลังกินข้าวแลงอยู่หรือกินข้าวง่ายกินข้าวสวยอยู่ก็ได้ เปิดมาพอคลิปผมก็ อย่าลืมเลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ ผมเฮ็ดคลิป เด้อครับ ตับพี่น้องตับโอ้ โอ้ ได้บักขาเสียเข้าไปยังไงนี่ไม่ใครอีหลีครับ ตามคำเรียกร้องครับ ซอยจุซอยจุ มาครับมา หวานครับหวาน ตับสดๆครับ ตัวนี้ได้พี่น้องได้มา ดูตลาดครับ เลิกงานมาได้ตลาดมาเข้าท่าอยู่ผมว่า โอ้ เดี๋ยวแข็งๆซะ มาพี่น้องมา คันแท่หน้าครับ บ้านเจ้าเอิ้นหยัง โอ้ แซ่บๆครับแจ่วขมๆ ตามคำเรียกร้องของ FC ครับ มือใดเนาะสิซอยจุท่าน เห็นเขาเจ้าเฮ็ด ปลาขี้ริ้วห่อตับบ่ครับลองมั้งไงนะ ตับได้ทั้งในครับ ผมเอิ้นปลาขี้ริ้วแล้ว <coughs> จังคือ สบายนางมันสีขาวๆจังหน่อย แซ่บดีครับ มาเลยครับผู้ใดกำลังสิ กินข้าวอยู่กะ หาปลาเขามาใส่พร้อมผมเนี่ย กินข้าวแซ่บเหมือนกันครับ เปิดแก้วมันสูงกว่าพี่น้อง ไม่เห็นนะครับเนาะ แก้วผม แซ่บอีหลี เด็ดแห้ง แก้วเผ็ดๆเลยครับ เด็ดแห้งพี่น้องเด็ดแห้ง แซ่บครับแซ่บ เนื้อก็ได้อยู่ครับ เนื้อได้มาหน่อยนึง ผม เน้นเครื่องในมือนี่ครับพี่น้อง โอ้คำใหญ่ๆเลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นไหมไม่เสียบครับ <laughs> เสื้อครับบักทาเสื้อเข้าไปข้างในบ้า <laughs> กับบอกดู แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ มามาพี่น้องมา ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่กินดิบเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวด่ามากันเด้อครับ ครูเทน่าครับ เอ้ย <coughs> ใช่ดีพี่น้อง แซ่บครับ เน้นเครื่องในครับพี่น้องมืออร่อยครับตอนตับ แบบ ขนาด ตับสดๆพี่น้อง ใส่บัก ผ้าขี้ริ้วห่อตับไปครับ พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ <coughs> โอ้ ผ้าขี้ริ้วอัน น้อยก็ตับโอ้ยเอาแล้วบาดพี่น้องเอ้ย ผ้าขี้ริ้วมันน้อยก็ตับครับใส่2แผ่นเลย เอาแบบ พิเศษพิเศษนิดหน่อยครับ ตับตอนหนึ่งบักพริกหน่วยหนึ่ง กระเทียมหัวหนึ่ง โอ้จีบหนึ่งบ่ พับเข่าพี่น้อง โอ้มันสีกันครับ มันสีออกจากกัน มา เพื่อ FC เลยครับนี่ เห็นขวามาหลายครับจัดให้เลยครับตามคำขอ หวาน กรอบ โอ้ อยากบอกอยู่ครับพี่น้องมันแซ่บ แซ่บจนลืมคำเขาแล้วพี่น้องเอ้ย แก้วกับตัวใหญ่ดีครับ ขมอำลำ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดแก้วให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าแก้วข้นครับส่วนนี้แก้วข้น มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใด <coughs> เบิ่งอยู่ กะ ฝากติดตาม กดไลค์กดซับสไครต์ให้ช่องนายต๊ะChannelพาแซวหากิน พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดกดเขาเบิ่งก็ได้ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้โหตับเบิ่งพี่น้องตับเบิ่งรส หวาน หวานแห้งครับหวานแห้ง อันนี้ คู่เทน่า มาเด้อครับเด้อมากินข้าวแลงกัน ถ้ามันข้าวแลงหรือข้าวสวยข้าว เที่ยงข้าวง่าย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ ขอบคุณ พี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องนายต๊ะChannelพาแซวหากินนะครับเด้อ มึงอะไรพี่น้อง ตับครับตับ30 กีบห่อตับโอ้ใส่ เปิ้นสองโอ้ เสียงฟางห้องครับพี่น้องได้ยินบ่เนาะ ว่ามันห่อข้าวต้มแล้วครับ โอ้แจ่วกับแขนอันตั้นดีขนาดครับ แจ่วนี่ผมอูมาเด้อครับแจ่วนี่ โอ้ย หวานหวานหวานครับ ตามคำขอเด้อพี่น้อง ตามคำขอ FC ครับ ซอยจุแหน่ว่าหั่น <laughs> จัดให้เลยครับมื้อนี้ กรอบๆ แซ่บๆนำกันพี่น้อง ตับ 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 ตามคำขอเลยครับ จัดให้ตามคำขอเลย สุดยอดครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ผมไปเด้อ สไปนั่งบ่ 30 กีบบ่ เขาเจ้าเอิ้น ปล่อยแห้งครับ ใส่กับข้าวฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ด ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง เด็ดน้องเด็ด ฟังเสียงดูครับ มันคักปานหยังล่ะผมว่าก็ได้ เผ็ด เผ็ดแฮงพี่น้อง บักพริกขั่วเอง สุดยอดอีหลี โอ้ ผ้าขี้ริ้วแผ่นน้อยโพดพี่น้อง ห่อตับจักบาด เอาใส่มันสองแผ่นน่ะ บ่หุ้มฮอดตับ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง นี่แหละเพื่อ FC ครับ มื้อนี้ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ แซ่บ หวาน จั่งใด๋ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนายต๊ะChannelพาแซวหากินแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ มื้อนี้อิ่มแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง